การเปิดอาเซียนปลายปีนี้เนี่ยครับจริงๆเป็นโอกาสดีที่ทางให้อุตสาหกรรมบริการของประเทศไทยเนี่ยได้ยกระดับมาตรฐานในการให้บริการ แล้วก็ทั้งอาเซียนเองเนี่ยทั้งหมดเนี่ย อุตสาหกรรมการให้บริการเนี่ยจะเป็นอุตสาหกรรมที่ น่าไว้วางใจมากกว่านี้ในเรื่องการให้บริการ เหตุผลที่จริงที่ทั้งอาเซียนได้กำหนดให้มีการกำหนดสมรรถนะร่วมสำหรับทุกๆตำแหน่งงานใน 23 ตำแหน่งงานพูดจริงนะ 23 ตำแหน่งงานในอาชีพการโรงแรมเนี่ยเพราะว่าอยากจะให้ผู้บริโภคหรือนักท่องเที่ยวเนี่ยได้รับบริการที่ดีถูกต้องมีมาตรฐานนะครับเทียบเท่ากับ ทั่วโลกเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ดีที่ได้รับก็คือว่า1อุตสาหกรรมมีมาตรฐานในการให้บริการที่ดีขึ้นสูงขึ้นนะครับคนในอาชีพเนี่ยมีความภูมิใจในการทำงานส่งเสริมการพัฒนาประเทศได้ดียิ่งขึ้นอันนี้แน่นอนครับเรามีส่วนร่วมโรงเรียนเนี่ยพัฒนาแรงงานที่มีคุณภาพให้กับประเทศเพื่อที่จะช่วย สร้าง นะครับ เขาเรียกอะไร การแข่งขันให้กับประเทศนะครับกับประเทศอื่นๆในเรื่องของการให้บริการด้านการท่องเที่ยวเนี่ยดียิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ทั้งอาเซียนเองก็จะมีการให้บริการทางธุรกิจการโรงแรมหรือทางด้านบริการที่ดียิ่งขึ้นซึ่งการท่องเที่ยวเองก็คือการโรงแรมใช่ไหมครับกับทางด้านของทางด้านการ sector การท่องเที่ยวเนี่ยก็จะดีขึ้นทั้งภูมิภาคเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ โรงเรียนก็มีส่วนร่วมในการที่ช่วยประเทศในการพัฒนาบุคลากรของชาติซึ่งตอนนี้เนี่ยเป็นทรัพยากรซึ่งอาจจะยังไม่มีพัฒนาศักยภาพเต็มที่ในการที่ช่วยเหลือประเทศให้เจริญอย่าง ต่อเนื่องเนี่ยนะครับเราก็ดีใจภูมิใจที่มีส่วนร่วมในการที่จะมีส่วนร่วมในการพัฒนาประเทศให้ได้ไปในแนวทางนี้ครับ